เสริมบุญเก่าสร้างบุญใหม่ร่วมบุญใหญ่เสริมบารมีตรุษจีนปี สองห้าห้าแปด ขอเชิญเที่ยวงานปิดทองฝังลูกนิมิตผูกพัทธสีมาณวัดบางแพรกถนนรัตนาธิเบศร์ตำบลบางรักใหญ่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีงานเริ่มวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าห้าแปด มหรสพสมโภชชมฟรีทุกวันเชิญจองมีดตัดหวายเป็นเจ้าภาพงานบุญต่างๆเป็นเจ้าภาพดอกไม้ธูปเทียนทองได้ที่วัดโดยตรง ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด ห้า สาม แปด ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด ห้า สาม แปด ศูนย์ แปด หก หก ห้า ห้า แปด สาม ห้า หก ศูนย์ แปด หก หก ห้า ห้า แปด สาม ห้า หก อย่าลืมไปร่วมจองมีดตัดหวายเป็นเจ้าภาพงานบุญได้ที่วัดโดยตรงตัดหวายวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าห้าแปด เวลา สิบห้าจุดสามเก้า น.อย่าลืมไปร่วมบุญใหญ่ครั้งนี้ให้ได้กันนะครับไอ้
恭喜发财，你发财呀喂！红包拿来好开怀呀喂！